สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิว ห้า มอดสุดเจ๋งนะครับผมก็ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม มอดแรกนะครับผมก็คือมอด Alex Mob นะครับ ก็คือวันนี้ช่วยเพิ่มสัตว์ต่างๆ นานามากมากกว่า สามสิบ ชนิดนะครับผมเข้ามาในเกมนะ แล้วก็จะมีเนื้อสัตว์ของแต่ละชนิดด้วยนะครับ ก็อาจจะมีพวกของอะไรที่เพิ่มเติมมานอกจากสัตว์นะครับผมนี่ทุกคนก็ลองไปโหลดดูนะครับ แล้วก็ไปลอง อาเลือกสัตว์หาอันที่ทุกคนชอบกันนะครับผมสำหรับคนรักสัตว์นะ อันนี้ผมจะทดลองเป็น elephant นะครับผมก็คือเป็นช้างนะเฮ้ยไอ้เหี้ยติดบั๊ก โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทุบมันอ่านี่ แม่ช้างก็จะโมเดลเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะ ในฐานะของเกม Minecraft อะ โอเค ต่อไปนะครับก็มี kangaroo นะครับผม ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ โมเดลของมัน นี่มันรายละเอียดมันดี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 ขนาดนึงนะครับ ดีอยู่นะดีอยู่นะ อันนี้ดีจริงต่อเป็น grizzly bear นะครับผมก็คือหมี หมีอะไรหมีสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้อันตรายนะครับในโหมด survival นะครับ ก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมีเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เป็น Ender นะฮะ อะไรวะ อ๋อ เหมือนจะเป็นแมงมุมแมงแมงมุม Ender นะครับ ก็วันนี้มีเท่านี้นะครับ ไป mod ต่อไปกันเลยครับ mod ที่สองนะครับก็คือ mod Son of Sin นะครับผมก็ทุกคนรู้จักเจ็ดบาปใช่ไหมครับ บาปทั้งเจ็ดประการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มอ่าเรียกว่าเป็นตัวบอสดีกว่านะครับ บอสเจ็ดบาปนะครับ คือมีเจ็ดตัวนั่นเอง แล้วก็จะมีพวกอาวุธที่เอาไว้ปราบเจ็ดบาปนะครับผม แล้วก็มีพวกอุปกรณ์มากมายนะครับโอเค นี่มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ ซึ่งแต่ละตัวผมอธิบายไว้ก่อนเลยนะครับว่า เพียงพอนะครับสำหรับการเล่นร้อยวันแน่นอนครับ เพราะว่า ความสามารถของมันนะครับ จะสาธิตให้ดูใน เวลาต่อไปนี้นะครับผม ใครเจอไม่ต้องกลัว ขนาดดาบ ขนาดอะไรวะ Netherite ชุดก่อน Netherite ไม่ยังอยู่เอาไม่อยู่อ่ะ ทุกคนลองดูเอานะ อุ้ยจระเข้อ่านี่คือบาปที่หนึ่งนะครับผม เห็นไหมนี่คือความเร็วของมันพื้นฐานนะครับ เอาไว้จัดการ พวกสัตว์นะครับผม แหมเมื่อกี้เห็นปะความเร็วโคตรเร็วนะครับผม โอเคครับ ทุกคนก็ได้เห็นความเร็วของมันแล้วนะครับผมก็เรามารีวิวตัวดาบมันดีกว่าครับ อันนี้นะครับก็คือดาบโครงกระดูกของไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นดาบที่ทำมาเฉพาะเพื่อจัดการกับเจ็ดบาปเลยนะครับผมเห็นปะ ตีแล้วมันจะตายนะครับ damage ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณดาบ diamond อะไรอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อคุณใช้ดาบ diamond นะครับในการตีเจ้าตัวนี้ ชอบดูจะตายนะครับผมโอเค ก็แนะนำว่าให้ใช้ดาบตัวนี้นะครับ ถ้าจะสู้กับมันอ่ะเดี๋ยวเราลองปรับเป็น survival นะเอ้ย ไอ้ไอ้เหี้ย เราลองปรับเป็นเกมอารูเป็น keep inventory ก่อนนะครับผม เพื่อจะทำให้เดี๋ยวเราจะไปลอง fight กับมันนะครับในโหมด survival นะโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพกันไปตอนที่เราพร้อม fight กันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับผมอยู่ในตอนกลางคืนนะ อันนี้เป็น protection สี่ ทั้งหมดนะครับ ในชุดเกราะ Netherite นะครับอ่ะอันนี้ตัวแรกนะครับ ดาบก็เป็น sharpness เห็นไหมเห็นไหมนี่ไงกูตายเลย รอบเดียวตายนะครับ นี่เรามาดูชุดเกราะกันนี่ชุดเกราะลดไปเท่าไหร่นะแป๊บนึงนะครับ เอามันหายไปไหนแล้วเนี่ย เอ๋หายไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็น่าจะอยู่แถวนี้ปะเห็นปะชุดเกราะ protection ไอ วี ไอ วี ไอ วี หมดเลยนะครับ นี่เห็นปะโคตรชุดเกราะนี่คือโคตรดีแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีตัวที่สามารถจัดการเราได้ในการตีครั้งเดียวนะครับ ซึ่งดาบ Netherite ผมก็ sharpness เต็มเหมือนกันนะ sharpness sharp เอ้ย sharpness เต็มเหมือนกันนะครับผม โอเค เห็นไหมก็ตัวนี้มันก็จะโหดประมาณนี้เลยครับ เห็นปะตีติดไฟ ครั้งสองครั้งก็ตายแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนั้นมันอึดโคตรนะครับ โอเค ก็ทุกคนก็ลองไปหานะครับผมว่าแต่ละตัวหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ไป mod ต่อไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยเมียวเมียวเดี๋ยวอีกตัวนี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ครบทุกตัวเลย อ่า เห็นไหมตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองครับ ตัวที่สามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกตัวก็โหดเท่ากันหมดเลยนะ แล้วตัวจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่ทั้งหมดเจ็ดแบบเจ็ดตัวนะครับผม โอเคต่อไป mod ต่อไปกันเลยครับ โอเคมาถึง mod อ่าเรียกว่า mod ที่สี่เอ้ยสามสามนะครับ mod ที่สามแล้วนะครับผม mod นี้นะครับเฮ้ยหรือว่าสี่วะสามดิโอเค mod ที่สามคือ Biome O' Plenty นะครับเพิ่มช่วยเพิ่ม biome สวยๆเข้ามามากมายเลยนะครับผมในตัวเกม Minecraft นะครับ อันนี้ก็มีของที่เพิ่มเข้ามานะครับเมื่อกี้ โอเค อันนี้คือ biome ยกตัวอย่างแบบแรกนะครับ เป็นเหมือนป่าโกงกางแบบเล็กๆนะครับผม เห็นปะมันก็จะช่วยเพิ่มใบไม้แบบต่างๆมานะครับ แล้วก็พื้นที่แปลกๆมากมายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ลองไปยกตัวอย่างที่อื่นกันเลยครับ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นของอันนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นแบบ เห็นปะมันเป็นทะเลแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีแบบต้นไม้อยู่กลางทะเลนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไปยกตัวอย่างที่อื่นกันบ้างนะครับ เห็นปะครับ ตอนนี้ผมทับ locate แล้วนะครับ biome นะ เห็นปะมีไฟล์ดับนามสกุล biome o plenty นะครับผมมากกว่า โห ว่ามียี่สิบ สามสิบนั้นเนี่ยยี่สิบสามสิบอันประมาณยี่สิบ ยี่สิบกลางๆนะครับผม น่าจะประมาณนี้แหละนะ โอเค เห็นป่ะ ทุกคนก็ลองไปหาดูเอานะครับผม ใครอยากเห็นอะไรแปลกตาก็ไปลองดูกันเองนะครับผม วันนี้ก็ถ้าเอาหมดก็คงรีวิวไม่หมดนะครับแต่เราจะลองยกตัวอย่างสักอันสองอันละกันนะ อันที่มันน่าสนใจนะครับ เอาเป็นแบบเนี่ย อันนี้ถ้า dot Minecraft อยู่ข้างหน้าก็คือเป็นอ่า biome ของตัว Minecraft ที่ยังไม่ได้ลง mod นะครับ ทุกคนต้องหาอันที่มีคำว่า biome o plenty ขึ้นต้นนะครับผม แล้วก็ colon นะครับผม อ่าแบบนี้นะครับผม อ่าทุกคนก็ลองหาหากันดูนะครับผม อ่าเห็นปะโคตรเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็อ๋อ mod นี้ก็มีแค่ biome นะครับ เดี๋ยวเราลองที่ Highland กันก่อน แล้วเราก็ทับ ที พี ไปเลยนะครับ ลบ ลบแปด ลบแปดนะครับผม แล้วก็เครื่องหมายไอ้ไอ้นี่นะครับหนอนนี่นะแล้วก็ห้าเก้าหกนะครับผม แล้วก็กด enter ไปเลย เอาติดอะไรอะ่ะ เอ้ยเหมือนจะติดอะไรสักอย่างนะครับ อ่าที่ที่บล็อกผมขึ้นรัวๆเพราะว่าผมใส่ mod แบบฟิสิกส์เข้าไปไง โอเค โอ้โห โอเคครับ นี่ครับผม Highland นะครับ ก็จะเป็น biome ที่มีเป็นภูเขาสูงๆแบบนี้นะครับ ก็ตัวเกม Minecraft ก็ไม่มีนะ เห็นปะ มันจะมีข้างในอ่ะ ข้างในมันจะมีแบบต้นไม้โคตรเยอะเลยนะครับ เป็นสามารถสร้างเล่นสร้างเมืองกันได้เลยนะครับ เนี่ย โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ทุกคนก็ลองไปหา biome ที่ทุกคนชอบกันนะครับผม ก็ ไปคลิปต่อไป เอ้ย ไปไป mod ต่อไปกันเลยครับ เอาละครับผมก็มาถึง mod รองสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ mod ฟิสิกส์นั่นเองนะครับผม อันนี้ทุกคนก็น่าจะชอบกันนะครับ นี่เห็นปะตีแล้วมันก็จะเป็นแบบ แนวฟิสิกส์นะครับ เห็นปะพอเราตีหนึ่งครั้งข้างล่างสุดนะครับ ข้างบนก็จะตกลงมาตามหลักของฟิสิกส์นั่นเองนะครับผม แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่า Minecraft อ่ะ มันเรียกว่าไงเดียวมันใช้พื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผมเห็นปะว่ามันอะไรมันติดกันเยอะเลย ถ้าเกิดทุกอย่างมันร่วมกันมาครั้งเดียว มันก็น่าจะ หลุดแล้วครับ เกม crash นั่นเองนะครับ โอเค ก็มันก็เลยทำให้ มันร่วงลงมาพอประมาณนะครับผมที่ทำให้เราเมื่อกี้ไม่ crash นะครับ ทุกคนก็ลองไปขุดๆกันดูกันนะครับ mod นี้ความจริงมันก็มีเท่านี้แหละ แต่เราก็เดี๋ยวลองไปหาหา อะไรที่มันน่าสนใจดูกันนะครับผม อ่ะซอมบี้นี่ มันก็จะมีแบบนี่นั่นนี่เดี๋ยวผมลองดูเห็นไหมเห็นไหมพอเราคลิกล่างสุดนะครับ ข้างบนก็จะไหลลงมาเป็นแบบนี้นะครับผม อ่ะซึ่งทุก mod บอกไว้แล้วนะครับ ทุก mod ผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ข้างล่าง อันนี้นะครับ ถ้าเกิดใช้ในโหมด Survival มันจะโคตรโกงนะครับ เพราะว่าพอมันตกลงมา เราก็จะได้บล็อกทั้งหมดที่มันตกลงมาเลยนะครับ เป็นไงโคตรโกงใช่ไหมล่ะครับ โอเคเรามาถึง mod สุดท้ายนะครับผม อ่า mod นี้นะครับ ก็คือ mod การสร้างเมืองนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การสร้างแบบใช้บล็อกนะครับ เป็นการสร้างแบบ create world create เอ่อ create world มานะครับผม แล้วก็ ทั้งโลกก็จะเป็นเมืองหมดเลยนะครับ ก็คือลงมาเหมือนเหมือนสร้าง map อะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า นั่นแหละครับ แต่เราจะสร้าง map ในโหมด single player นะครับผมแบบคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ map มาเลยนะครับ โอเค เข้าไป single player นะครับ กด create new world นะครับผม อ่ะทุกคนก็ลองปรับ ผมจะปรับเป็นอ่า creative กันนะครับผม อ่ะ แล้วก็มาที่อ่าอ่า more world option นะครับผมทุกคนจะเห็นมุมขวานะครับ จะมีคำว่า cities อยู่นะครับผมแล้วก็มีรูปเป็นเมืองอย่างนี้นะ คนก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ตอนแรกมันปิดครับ disable แปลว่าปิดนะ ทุกคนก็เปิดตรงนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งเป็น default นะครับผม มี default ancient นะครับผม ทุกอย่างก็จะต่างกันแตกต่างกันนะครับ สังเกตจาก map ทางขวามือนะครับ อ่า อันนี้คือ only city คือทั้ง map จะมีแต่เมืองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น อ่า เห็นไหมมันจะมีทั้ง map เมืองหมดเลย ทั้ง map มีแต่เมืองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบ rare city นะครับ ก็คือเมืองหายากนะครับ ก็คือทั้ง map อะเมืองมันจะหายากนะครับ เราต้องพยายามหา อันนี้แบบ safe นะครับก็คือแบบปลอดภัย ไม่รู้ครับปลอดภัยยังไง ยังไงปลอดภัยยังไง เราไปเป็น tall building นะครับ อันนี้ก็จะมีแต่ตึกสูงนะครับในเมืองนะ อ๋อ แล้วก็เป็น wasteland นะครับผม อันนี้ก็ทุกคนก็ลองไป create ดูนะครับผม แล้วก็ปิด โอเค เราจะเลือกเป็นแบบ อ่า only city ดูก็แล้วกันครับผม อ่า เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย only city ดู only city only city อ่านี่ไงเนี่ยเจอละ ก็กด done นะครับผม แล้วก็กด อ่า create new world ไปเลยนะครับผม โอเค ทุกคนก็กด process นะครับ ถ้าเกิดมีขึ้นอะไรแบบนี้มานะฮะ โอเค ทุกคนก็รอโหลดนะครับ แต่ว่าผมก็โหลดแป๊บเดียวนะ ไม่ไม่ไม่น่าแป๊บละเออแป๊บแป๊บอยู่นะครับ โหลดแป๊บเดียวนะครับ อ่ะหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ละ โอเค โอเค ตอนนี้ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ อ่า อันนี้เป็นไม่เกี่ยวนะ โอเค อันนี้เราก็จะมาอยู่ใต้ map นะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นไหมที่คนก็จะเจอเมืองนะครับ อันนี้เป็นในตึกอะไรสักอย่างนะครับ โอเค ก็มันก็จะค่อนข้างกระตุกแล้วนะ เพราะว่าทั้ง map อะหลายล้านบล็อกอะมีแต่เมืองนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นการสร้างเมืองมาแบบนี้นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม บอกอีกรอบนะ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยว่างนะ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับ